อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เราเด็กที่ชอบ
你好。
เอ้ย ให้กูพูดก่อน <laughs> เฮ้ยอย่าพึ่งดิ <coughs> นี่ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์เนาะที่มีน้องถามมาว่าพี่ครับอาวุธอันไหนเนี่ย มันมีอันไหนเก่งสุดบ้าง คือทั้งหมดนี่คือเก่งทุกอันเลยนะครับ ก็แบบมันอยู่ที่คนเล่นเนาะอาวุธเนี่ยแบบว่าอาวุธมีมันมีความสามารถแบบการตีระยะที่ต่างกัน ว่าแบบบางคนก็ระยะไกลเนาะอย่างเช่นซามูไรเนาะแต่คาตานะก็เนาะสมดุล มันตีแบบสมดุลนะเนาะอาวุธแบบไม่ไกลมากแล้วก็ไม่เร็วมากเกินไป ส่วนมีดก็ไปทางที่เร็วเลยเนาะเร็วสุดๆ แต่แม่งแขนสั้นชิบหาย <laughs> ส่วนทวนก็นั่นแหละ ตีไกลเนาะตีไกลแต่ตีช้า แต่ก็ตีแรงนะ หมัดนี่ก็เออนอกแต่ผมก็ไม่รู้ว่าหมัดมันไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเขียนว่าถุงมือหนัก ออกแบบมาเพื่อการโจมตีอย่างต่อเนื่อง และการรวบคอมโบที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ผมใช้ไม่เป็นเอาง่ายๆ <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่เจอคนใช้เป็นนี่โคตรเก่งเลย ส่วนไอ้นี่รัศมี มันคือเขียนนรัศมีหรือการโจมตีที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งดึงดูดศัตรูอาวุธชิ้นนี้โดดเด่นในการควบคุมระยะห่างระหว่างต่อสู้ มันก็มันก็ตีไกลและตีใกล้แต่เวลาเจอคนตีใกล้ๆระยะชิดมันก็แอบจะแพ้ทางอยู่นะไอ้เคียวเนี่ย เอาเป็นว่าเราก็มาดูเลยดีกว่า วันนี้ผมก็จะมาเล่นทุกอาวุธเนาะที่มีอยู่ในนี้ ยกเว้น ยกเว้นไอคอนบ้านนี้เนาะเพราะว่าผมไม่มีงบนะคอนเทพสงครามเนี่ย ไม่มีเทพนี่คอนสงครามเฉยๆเนี่ย ไม่มีตังค์เขา <laughs> ก็ตามนั้นเนาะเราก็มาดูกัน ถ้ามีตังค์เดี๋ยวมารีวิวให้ดูแล้วกันนะ อืม ก่อนจะไปดูแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปดูอาวุธทั้งหมดกันเลยดีกว่าเนาะแล้วผมจะมาตบคนหรือผมจะโดนคนตบกันครับเนี่ย <laughs> นี่เราก็เข้ามาสู่เกมแรกกันเลยดีกว่าเนาะอ๋อนี่ก็ใช้เป็นในนี่ ใช้เป็นเอ่อเคียวเนาะเคียวที่ตีไกลความสามารถเคียวนี่จะตีไกลมากเลยเนาะเราต้องเว้นระยะห่างกับเขานะโอเคแต่แบบมันไม่ค่อยตีกับเวลาสู้ระยะประชิดนะเคียวเพราะว่ามันเป็นระยะตีไกลเนาะอืมอืมยังไงพี่ยังไงผมกระโดดนะเกมนี้กระโดดมันค่อนข้างจำเป็นนะหลังจากที่ผมไปฝึกมาเนาะรู้สึกว่ากระโดดนี่มันค่อนข้างจำเป็นเลยพอสมควรเลยนะเนี่ยเวลากระโดดปุ๊บแล้วมันเจาะบล็อกค่อนข้างแรงเลยนะมันสามารถหลบการโจมตีจากระยะเวลาเขาตีได้นะตีพื้นอ่ะแต่ผมกระโดดมันก็ไม่โดนโจมตีเนาะเนี่ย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 อย่างเงี้ยนะก็ค่อนข้างจำเป็นเลยนะแนะนำให้กระโดดเวลาสู้อ้าวเขาออกเกมเลย
Hello. Goodbye.
<laughs> อ่ะออกเกมเฉยเลยพี่ มึงตาแรกเองครับ มาก็เป็นไอหมอนี่แทนเลยกันเนาะ มาเลยพี่เขาก็ใช้เป็นถุงมือเนาะ โอเค อ่ะ ถุงมือนี่เขาจะตีสั้นมากนะแต่ไอ้ท่ากระโดดนี่เนาะ เราต้องเป็นต้องกระโดดนะไอ้ท่ากระโดดเนี่ยโคตรจำเป็นแม่งจับมาโคตรแรง ไอชิบหาย <laughs> โอ้ใจเย็นพี่อืมเนี่ย อุ้ยเขาบล็อกได้แต่มันก็บล็อกได้เนาะ อืมแล้วพอไม่ได้มันจะเป็นอย่างนี้โอ้โอ้เรียบร้อยแล้วอืมโอ้ เย็นฉาย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ หนึ่งสองสามหนึ่งสองอืมอีกแล้วอีกเดียวเองอุ๊ยเจอไหมอืมเรียบร้อยอ่ะแล้วเขาไม่ตีอ่ะเอาเอาฮ่าฮ่าฮ่า มันใจเย็นไว้ที่ฉัน อืม เอ้ยทำไมไม่โดน อืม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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันโดดหลบได้อ่ะค่อนข้างแบบผมเห็นทุกคนเลยทุกคนเลยชอบกระโดดอย่างเงี้ย ผมก็เลยกระโดดตามแม่งเลยกัน อืม โอ้แต่คือเวลากระโดดทีนี่มันแบบไอ้นี่ด้วยนะ มัน มันค่อนข้างที่จะแบบยังไงดี ติดติดติดจังหวะหนึ่งเนาะที่ขยับไม่ได้เนาะ โอ้เกือบโดนครับ โอ้เหมือนเขาแหละอีกฝั่งเลย อ้าวอย่างนี้ก็สวยอยู่ครับ ตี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  มันเดินปิงปิงอยู่นะ อืมโดดตี อืมโอเคจ้วงโอเคตีนิดหน่อย ไง โดดหนอ คนคนที่โดดก่อนแล้วผมกระโดดสวนต่อคนที่โดดก่อนจะเสียเปรียบเอาหน้า <laughs> มาแต่ตอนผมไม่ฝึกนี่ผมโดนตดยับเลยนะ ตบโคตรหนักอ่ะการเป็นกิกกี้ให้เขาโตอะ โดนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วนอันตินี่แนะนำให้ให้แบบไอ้นี่นะ แบบกดตอนตอนที่เราแบบ ทำให้เขาบล็อกแตกได้นะมันเป็นแบบจังหวะที่เขาไม่สามารถป้องกล้องหรือหลบอะไรได้เลยสักอย่าง โอเคมาพี่อื้อหือเดือดเท่ากันแล้ว ไง ฮะ อืมอืมหวดหวดเรียบร้อยแล้วเกิด ulti เลยเนี่ยแหละเขาไม่สามารถที่จะหลบอะไรได้เนาะคือใช้ ulti ได้ฟรีๆเลยแล้วรอตีก่อนเนาะ ตีสักแผลหนึ่งก็ยังดีกระโดด บ้า อืม วุ้ยจ้วงจ้วง ตีหน่อย กระโดด บ้า อืมก็จ้วงทีนึงก็ประมาณนี้เนาะเวลาเราโดนตีพวกเราก็เรากระโดดนะไม่ต้องไปนั่งบล็อกก็ได้อะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณบล็อกเก่งก็โหดเอาเรื่องเลยนะ เราก็มาดูอีกอาวุธหนึ่งดีกว่าเนาะ ขอใช้เป็นมีดเนาะ เอ่อ เหมือนว่าจะไม่มีใครให้ผมไปตบแล้วนะ <laughs> แล้วก็ตบกับเขาเหมือนเดิมแล้วกันเนาะแล้วผมก็ยังเล่นไม่เยอะเนาะสไลด์แค่ยี่สิบเอ็ดเอง มา มาดูกันว่ามีดกับหมัดนี่อะไรจะเหนือกว่ากัน โอเค ไงพี่บุกเข้าไปก่อนเลยตัวโอ้โดนกระโดด ปุ๊บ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 ยังไง
Out.
เนี่ยมันตีเร็วมากมันตีเร็วกว่าหมัดมาก อืมอืม อืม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 ลบพุ่งเข้าไป อืมอืมแล้วผมกระโดดเนี่ยพี่ อืมขอเสียบทีนึงครับ ยังไงพี่ผมหลบไงผมหลบไงแล้วผมกระโดดไงผมกระโดดไง <laughs> ผมกระโดดอีกรอบอืมกระโดดมันโคตรจำเป็นเลยอะเจาะหัวโคตรแรง โอ้โอ้โอ้ใจเย็นพี่ <laughs> อืมนี่มันตีแรงมากไอ้ตีเร็วมากแต่มันตีเบานะมันเจาะบอลค่อนข้างเบาด้วยบางทีแต่มันรัว รัวจริงๆ <laughs> ยังไงโอ้ใจเย็น อืม หมุนไงแล้วผมจ้วงอีกทีครับ ยังไงดูนะผมได้อันติมาแล้วเนาะผมต้องทำให้เขาบล็อกแตกก่อนแล้วค่อยเปิดอันติเอา อืม กระโดด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเปิดอันติ โอเค อืม อ๋อแต่เหมือนว่าคนนี้เขาจะปิงด้วยหรือเปล่าเออ หรือว่าเขาปิงมาบางช่วงเนาะแต่เราต้องไปหาคนอื่นแล้วล่ะเขาปิงแล้วเนาะ อืมโอเค
Goodbye.
เรียบร้อย อืม ไม่นี่มันเร็วจริงๆเลย เฮ้ย <laughs> เรือของแช่เลยเข้าเดี๋ยวผมมาเจอนะคนนี้คนนี้แค่สองชัยชนะเลย อ๋อมันจะสู้กับคนนี้เนาะต้องดูก่อนว่าเขาจะสู้กับผมไหมเนี่ย เออ เอาเอาพี่พี่สู้กับผมเออ
こんにちは。
นะ นะคนนี้ก็ได้ผมไม่รู้ว่าเขาชนะชนะเท่าไหร่แต่เขามีฉายาอะไรเมตตาวะแต่ว่าเขาตึงๆแน่เลย อาจจะไม่เมตตาผมไหมเนี่ย <laughs> โอเคคนนี้ก็ได้ ยังไงพี่อืมอ๋อแต่เขาปิงหรือเปล่าคนนี้ไม่ค่อยดีเลย อ๋อขอ หมายเขาจะปิงนะ ผมไม่อยากจะสู้กับคนปิงสักเท่าไหร่
Out.
มา เออผมก็ปิงด้วยว่ะ <laughs> แต่ปิงนิดเดียวเองเดี๋ยวเขาปิงมากกว่าเขาแดงเลย มัน ไม่ค่อย โอ้อุ้ย อะไรกันอะไรแห่งการปิง <laughs> เอ้ยผมตีเขาไปแล้วคุณเห็นไหมมันโดนเต็มเต็มอ่ะ โอ้ อะไรกัน <laughs> เอ้ยกวาด้า <laughs> ว่าว่าอะไรแห่งการปิง อืมอืม <laughs> เฮ้ยรังแกคนปิงอ่า ยังไงพี่ ยังไง อ๋อ โยโย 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 ฮ่าฮ่าฮ่า อืมขอปลาหน่อยเท่ด้วยจันหนวดขาวว่าเอ่ย ตีต่อตีต่อ อืมอืมอืม โอ้ โอ้เหมือนอ้อเหมือนไอ้ท่ากระโดดนี่มันเจาะได้เหรอไม่แท้ เหมือนจะเจาะได้เนาะปกตินี่พี่ผมกดตีหนักใช่ปะ อืม ผมลองรอดูก่อน เออแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีดนี่มันกระโดดแล้วกดตีหนักมันจะเป็นท่าจ้วงแบบเมื่อกี้บอกเลยไหมเขาจ้วงไม่จ้วงจ้วงหนัก ไม่แน่ใจฮะแต่ตอนที่ผมตีหนักเนี่ยผมเจอเขาตีหนักมีคนตีหนักเนี่ยผมไม่สามารถตีเขาเข้าได้เลยถ้าแต่เอากดตีหนักอะ โอ้อะไรกันนะโอ้ my god พลังแห่งการแหลกนี่มันอะไรกัน <laughs> เดี๋ยวได้การละนี่มันไม่ถูกต้องนี่มันมันไม่ถูกต้อง เฮ้ย เฮ้ย โดดกระโดดคืน กระโดดคืนไงพี่ อืม มาไม่สัก เดี๋ยวไปเล่นเซิร์ฟที่คุณไม่แหลกนะ <laughs> โอเคเหมือนว่าจะได้เป็นผู้สไปเดอร์แมนฉายาไม่สามารถแตะต้องได้แต่จริงหรือเปล่านะเรามาดูกัน อู้เฮ้ยอาจจะจริงก็ได้นะครับเนี่ยอืมทุบหัวแม่ง <laughs> โอ้เฮ้ยเขาบล็อกเก่งด้วยนะทำไปเล่นไป โอ้โอ้ทุบโดดทุบ <laughs> กระโดดทุบกระโดด ทุบ โดดเตะ อืมกระโดดต่อย กระโดดกระโดดทุบ <laughs> เฮ้ยย่า อืมอืม อืมเฮ้ยทำไมวะอย่าให้บล็อกเราแตกนะผ่านไปก่อนเลยอย่าบล็อกแตกเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เอา ว้าว ว้าว เรียนพี่ไปเรียนพี่โอ้ โอ้โอ้ โอ้เขาไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยคนเนี้ย โอ้ อืมอืมอืม โอ้ เนี่ยเวลาเขาเวลาไอ้นี่คนนี้เขา perfect block ไปนะเนี่ยเวลาแบบเขา perfect block เป็นปุ๊บมันมันแบบมันจะไอเนี่ยแหละเราจะโคตรเจ็บไหมเวลาเขาไปตีเขาอะ แล้ว ไอ้ผมเกลียดมากไอ้นี่ อืมโอ้ เรียบร้อย หมัดมันช้าด้วยแหละ เรียบร้อยครับ <laughs> อืมเดี๋ยวสำหรับผมนี่ผมให้แบบเทียร์มวยสำหรับผมนะไอ้หมัดโง่ๆเนี่ย ให้ให้ต่ำสุดเลย สำหรับผมอะนะ แพ้เราจะไม่เปิด ulti นะเราต้องให้เขาเปิดสองก่อนเผื่ออาจจะพลิกเกมได้เนาะหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันค่อยๆตอดไปอย่าไปตีเขาคนนี้เขาเออรี่เก่งมาก ไงพี่เดี๋ยวก่อนพี่ผมสวนนะสวนทีนิดทีละหน่อยทีนิดทีละหน่อยเสียบหลอดอย่าให้หลอดอย่าให้หลอดแตกหลบก่อนหลบหลบโอ้โอ้เรียบร้อยหลอดแตกครับโอ้ว้าว โดดครับผมทุบ ผมกระโดดทุบครับ ขอขอหน่อยอืมสไปเดอร์แมนไงโอเคเขามี ulti แล้วนะต้องระวัง ulti เขาด้วยยังไงพี่โอ้โดดลงอืมอืมอืมสวนแม่งเลยตบตบต่อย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 โยนแม่ง <laughs> โอเคซ้ำซ้ำอีกนิดซ้ำอีกนิดเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแต่บล็อกแตกไม่ได้ถ้าบล็อกแตกเขาเปิด ulti ได้อืมอืมชิบหายโดนแล้วเออเขาไม่เปิด ulti ไม่รู้ทำไมเหมือนกันโอเคอืมอืมแล้วค่อยต่อไปเนาะโอเคโอเคมุกไป <laughs> ไม่โดนอืมอืมต่อทีเล็กน้อยค่อยๆต่อนะเจอความ perfect ก็เก่งโอเคถามกันผมก่อนเลยโอ้ยังไงแล้วไงอืมโอ้
แกไม่รอดแน่
โอ้เรียบร้อยแล้วครับโอ้อืมอืมเออ <laughs> เรียบร้อยเลยงั้นเรามาดูกันดีกว่าเนาะมาดูเอาไปอีกอันหนึ่งกันก็เหมือนทดเขียว <laughs> มามาหนึ่งหนึ่งกันหนึ่งกันมันเก่งนะโอ้อ่อนให้ด้วยโอ้ย <laughs> เฮ้ยไม่มีคำว่าอ่อนเขาไม่มีคำว่าเมตตา <laughs> สนามเราไม่มีคำว่าเมตตาครับ <laughs> เนี่ยเป็นคนเชียร์เนาะระยะค่อนข้างที่จะไกลเลยโอเคอืมโอ้อุ้ยอืมอืมโอเคโอ้ไหนบอกว่าอ่อนไงก็เก่งไม่ใช่เหรอเนี่ยก็ได้อยู่นะโอ้โอ้เขาแหลกปะเนี่ยเขาแหลกหรือเปล่าทำไมปิงเขาเป็นอย่างนั้นอืมโอเคเดี๋ยวก็เขียวเดี๋ยวก็ไอ้นี่เนาะเย่หมุนอ๋ออ๋อเป็นดาวสว่างเนาะโอ้โอ้โอ้ดีดียังไงพี่อืมถอยไปก่อนเนาะอาวุธเขามันได้เปรียบเนาะอ่าอาวุธเคียวนี่ต้องบอกก่อนเลยแพ้ทางเวลาตีระยะใกล้เนาะแต่จะเก่งเรื่องการกระโดดนะอืมโอเคเอาต่อเขาไปก่อนแล้วถอยเว้นระยะห่างเนาะพยายามกระโดดตีแล้วกระโดดตีเนาะโอเคกระโดดตีอีกรอบเลยแล้วก็เจาะเข้าไปโอเคนะโอเคกระโดดตีอีกรอบอืมเพราะเคียวนี่ผมเห็นคนกระโดดบ่อยมากโอเคแล้วเราจะกระโดดนะแล้วไม่เคียว <laughs> โอเคโอ้เดี๋ยวพี่มาแก้มาแก้โอ้โอ้ไปนะไม่ <laughs> อ๋อไม่ธรรมดาจริงๆเลย แหมรอบที่สองเนาะ อืม กระโดดโอเคมาเขาแตกแล้วเปิดติด มาในอันติเทียนนี่อย่างเท่เลยครับ โอ้ อืมอืม อืม อืมอืม โอเค โอ้ยเขาปิงเหรอโห ผมไม่อยากสู้กับคนปิงสักเท่าไหร่เลยเอาจริง อ่า เอาละก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคลิปวันนี้ ถ้าเกิดว่าพวกคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามให้คนบองบองเออเอออย่างผมหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็ถ้าใครมีแนะนำว่าอยากให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำมาได้เลยเนาะหรือว่าจะเป็นโฟสเกนที่กำลังคิดกันอยู่ก็ได้ที่เห็นผลผมเห็นคนชอบเล่นกันนะโฟสเกนนี้ผมก็ แอบสนใจอยู่นะนี่ก็เคยเล่นอยู่นะแต่ตอนนั้นไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะก็มาแนะนำกันได้เนาะอยากให้เล่นเกมอะไรต่างๆที่ผมไม่เคยเล่นหรือเปิดโลกใหม่อะไรเงี้ยก็เชิญเลยแต่เป็นเกมที่ผมเล่นได้นะ <laughs> ต้องเป็นเกมที่มันเล่นใน iPad ด้วยนะครับเพราะผมไม่มีคอมนะ เอ็กซ์ ดี เข้าใจนะ <laughs> บ๊ายบายครับผม
กดไลค์ให้ด้วยล่ะ
<laughs>